โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า เอสเดธ นั่นเองนะครับนี่เลยตัวนี้เนาะ เอสเดธ นะครับ ก็ในตัวของ เอสเดธ เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวละครWorldline Season 2 นั่นเองนะครับ ซึ่ง Worldline ก็คือตรงนี้นะครับผมก็เราสามารถได้ประตูในชั้นที่ 50 นั่นเองนะครับ ซึ่งประตูเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Frozen Domain นั่นเองนะครับ ก็ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราก็จะเป็น ซูบารุใช่ไหมในซีซั่นที่แล้วเนี่ยซูบารุ เป็นลักษณะของตัวละครที่เป็นสาย buff นั่นเองนะครับ มี damage แต่ว่าเป็นสาย buff เช่นกันนะครับ ก็ใช้แทนลินได้เนาะ ตรงนี้พี่ก็อัพเลเวลแล้วก็ทำ full set ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EVO นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไป EVO กันเลยเนาะ แล้วก็เราเก็บในส่วนของ Q เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Material ก็คือต้องใช้ Demon Chalice นะครับ ก็ตัวนี้เราจะได้พร้อมกับตัวของ เอสเดธ มาเลยนะครับ โอเคก็ไป EVO กันเลยครับ โอเค พอ EVO เสร็จข้างหลังก็จะมีวงเล็บโรแมนติกนะครับผม เท่าตัวเลยนะ ใช่ไหมจาก 5,200 เป็น 10,000 นะครับ cooldown กับระยะเหมือนยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานตัว เอสเดธ กันนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายตัวของ Passive ของ เอสเดธ ให้ละกันนะครับ เมื่อเราวางแล้วเนี่ยเราจะได้ Battle Fanatic กับ Blooming Love มานะครับ โดย Battle Fanatic เนี่ยคือ Passive ที่ติดตัวตั้งแต่มายังไม่ได้ EVO นั่นเองนะครับ ก็การโจมตีเนี่ยจะส่งผลกระทบทำให้ตัวศัตรูเนี่ยถูกแช่แข็งนะครับ การโจมตีเนี่ยจะบวก damage 3% และบวกระยะ 2% ต่อศัตรู 1 ตัวที่ถูกการโจมตีนะครับ ซึ่ง buff เนี่ยจะถูก reset ทุกๆการโจมตีครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ โดย damage กับระยะจะ stack มากสุดที่ 45% แล้วก็ระยะ 30% นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็น Blooming Love นะครับ โดยการวาง unit เอสเด เนี่ยจะทำให้ mark unit เพื่อนร่วมทีม 1 ตัวเนี่ยในระยะการโจมตีด้วยสัญลักษณ์ affection นะครับ เรียกง่ายๆมันก็ไม่ได้แปลตรงตัวแต่ว่าเอาคิดง่ายๆมันเหมือน feel แบบความหลงไหลหรือว่า พันธสัญญาแล้วกันใช้คำว่าพันธสัญญาแล้วกัน เมื่อไรก็ตามที่ เอสเด นะครับโจมตีเป้าหมายเดียวกันกับเป้าหมาย กับ unit ที่ถูกผูกพันธสัญญาไว้เนี่ยนะครับ ตัวของ เอสเด เนี่ยจะตีแรงขึ้น 50% นั่นเองนะครับ ถ้าโจมตี unit ตัวเดียวกันเนี่ย มันจะทำให้โจมตีแรงขึ้นนะครับในส่วนของท่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูท่ากันอีกรอบนึง เมื่อกี้พี่ไม่ได้โฟกัสท่าให้ดูนะครับ มามุมนี้แล้วกันมุมนี้กำลังดีเนาะ โอเค อันนี้คือท่าแรกนะครับ ท่าแรกน่าจะเป็น one hit นะครับ แล้วก็เป็น line AOE นะครับ ก็สั้นอยู่เนาะ ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่กดให้ดูอีกทีเนาะ ขยับมุมนี้สักนิดนึงแล้วกัน แต่พี่ว่าตัวของ เอสเด นี่ ถ้าได้โมนานี่ถือว่าจะแรงมากเลยนะ เพราะเนี่ยแค่ขนาดว่านี่แค่วางแบบว่าวางต้นเกมนะครับ ยังไม่ได้อัพนะ damage 10,000แล้วนะ cooldown 6.5 DPS ต่อวิอยู่ที่ 1,800 เนี่ย เยอะนะ พี่ว่าเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังมี เรื่องของการแช่ด้วย เป็นแบบ unit ที่เบรก ศัตรูด้วยอย่างเงี้ย คือมันเป็น sup มันคือความสามารถมันเป็น sup แล้วแต่ damage มันแบบว่ามันไม่ใช่ sup เลยอะ damage มันนะครับ โอเคในส่วนต่อไปนะครับ เป็นท่า Ice Spike นะครับ Ice Spike ก็จะเป็นCircle AOE นั่นเองครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาต อัพแบบเต็มๆของท่ามันเลยแล้วกัน โอเค อันนี้นะครับ เราก็กด skip wave ไปหนึ่งทีจะได้ดูท่านะครับ โอเค จะเป็น หนามน้ำแข็งนะครับ แทงขึ้นมา โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวกดให้ดูอีกสัก wave แล้วกันนะครับ <coughs> ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะครับท่าต่อไปนะเป็นท่า skill กดนั่นเองนะครับ โอเคท่า skill กดนะครับก็จะเป็นท่านี้ขึ้นมานะครับมี cooldown 120 วินั่นเองนะครับก็ที่อธิบายไปข้างต้นนะครับว่า จะทำการแช่ ตัวของศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะการโจมตีนะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ unit ที่ถูกแช่แข็งโดย skill นี้เนี่ยจะรับความเสียหายเพิ่มเติม 50% จากธาตุ passion และธาตุน้ำนั่นเองนะครับธาตุ passion อันหนึ่งก็คือตัวของ เอสเดธ เองแล้วก็ตัวอื่นๆที่เป็นธาตุนี้แล้วก็อยู่ในวงหรือว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงแค่ตีโดนตัวที่แช่แข็งถูกแช่แข็งก็พอนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวของ unit ที่ถูกผูกพันธสัญญากับ เอสเดธ เนี่ยจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 100% นั่นเองนะครับซึ่งพี่ว่าลูกเล่นนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับก็ถ้าเราไปเล่นกับตัวของเอมิเลียที่มีความสามารถที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับการแช่แข็งหรือการอะไรอยู่แล้วเนี่ยน่าจะดันเอมิเลียได้เก่งขึ้นประมาณนึงเลยนะครับหรือว่าการที่เราเอาตัวของ เอสเดธ เนี่ยไปผูกพันธสัญญากับตัวที่เป็น Full AOE หรืออะไรที่ตีแรงมากๆภายในแบบดอกเดียวนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าบวก damage ถึง 100% อย่างโกโจพี่อัพเต็มสุดก็ประมาณน่าจะ 160,000 นะครับก็ถ้าบวก 100% เลยเนี่ยก็ damage 320,000 นะครับผม โอเคนี่นะครับก็คือในส่วนของ skill กดนะครับแล้วก็จะยังมี ท่าต่อไปนะครับคือท่า Ice Slash ครับโอเค ท่า Ice Slash เนี่ยพอเราอัพเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ Passive The Perfect Vessel มานะครับพอเราได้ skill นี้เนี่ยทุกๆการโจมตีที่แช่แข็งศัตรูเนี่ยจาก skill กดเนี่ยนะครับจะทำให้ cooldown ลดลง 2% ซึ่งมากสุดถึง 30% เป็นเวลา 40 วินั่นเองนะครับพอหลังจาก skill มันหมดแล้วอะลบ cooldown ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ damage แรงด้วยนะ damage ไม่ใช่เล่นๆนะ cooldown น้อยด้วย damage แรงด้วยโอ้พี่ว่า ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยครับแล้วก็ ทัวร์วันนี้ที่พี่ทำถึงมันจะเป็นวันสุดท้ายนะแต่ว่าพี่ว่าทัวร์ต่อๆไปที่ต้องใช้ธาตุ passion เนี่ย เอสเดนี่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นตัว key unit เพราะว่าตัว passion มันไม่ค่อยมีตัวไหนเก่งนะ โอเคก็ต่อไปก็จะเป็นท่าโจมตีใหม่นะครับอีกท่าหนึ่งเนาะ โอเค เป็นชื่ออะไรนะ Ice Slash ใช่ไหมครับ Ice Slash เนาะโอเค เรา ใช้อันนี้ไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวพี่กดให้ดูอีกทีนะครับ Ice Slash ส่วนท่า Ice Slash นะครับ เป็นโคน AOE นะครับ แล้วก็น่าจะตีหลายฮิตนะครับ ตีประมาณ 3 ฮิต 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ โอเค แล้วก็น่าจะมีอีกท่าหนึ่งใช่ไหมเป็น Ice Meteor นะครับ อุกกาบาตน้ำแข็งนะครับ โอเค เป็นCircle AOE นะครับ ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มีประโยชน์มาก ๆ พี่รู้สึก เพราะว่า เนื่องด้วยวงมันใหญ่มาก ๆ เนี่ยนะครับทำให้ตัวของ S d เนี่ย ง่ายต่อการเก็บpassive อันแรกมากขึ้นนะครับ โอเค Battle Fanatic เดี๋ยวพี่เปลี่ยนมุมให้ดูนะครับว่าวงมันค่อนข้างใหญ่เนาะ ก็พอเวลาเราปล่อย unit มาหลาย ๆ หลาย ๆ wave มากขึ้นเนี่ย ตัวของเนี่ย S d ก็จะ max damage กับ max ระยะมากได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับตีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40,000นะครับ แล้วก็ระยะ 50 กว่าๆเนาะ อันนี้เป็น stack full Z บวกนะครับ เป็น full Z บวกเนาะ โอเค อาจจะมีเรื่องของ cooldown ที่อาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ใส่เป็นตีไว2นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับตัวของ S D นะครับ ส่วนตัวที่พี่ไปดูมาที่เขามีโมนาดพี่ว่ามันค่อนข้างตีแรงมากๆเลยครับ มันตีเกือบแสนอะแล้ว ด้วยมันมีpassive การบวก damage ตรงนี้ด้วย มี Perfect Vessel อีก พี่ว่าเป็นตัวที่ damage โคตรแรง damage โคตรแรง เอาจริง damage โคตรแรงแล้ว cooldown น้อยด้วยนะครับ ก็ถ้าตัวนี้ใครได้ โมนาดมาพี่ว่าคุ้มนะครับ ก็ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วก็มาสาธยายกันแค่นี้กันละกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิป การรีวิวซากุระนั่นเองนะครับ ก็ยังไงใครชอบคลิปรีวิวตัวละครแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชิวๆนี้ออก